นี่แม่งไม่มีตังค์ไอ้นี่แม่งจนผมไม่ได้ว่าเขาจนนะต้องบอกว่าการดูถูกกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีและในชีวิตผมอะผมไม่ชอบดูถูกใครเลยให้ผมไม่ดูถูกใครว่าไอ้คนนี้แม่งไม่มีตังค์ไอ้นี่แม่งจนนู่นนี่นั่นผมไม่เคยเลยผมไม่อยากให้ทำอย่างนั้นเลยเพราะผมไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นผมมาจากคนจนผมจะรู้ว่าคนจนรู้สึกยังไงผมมาจากคนไม่มีผมจะรู้ว่าคนไม่มีรู้สึกยังไงความที่ผมจนและผมไม่มีผมจะรู้ว่าความทะเยอทะยานที่จะมีมันเป็นยังไงแต่เรื่องที่เขาพยายามจุดประเด็นดราม่าว่าผมไปด่าคนจนนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยมีคนบอกผมนะผมไม่เคยคิดจะด่าใครนะครับว่าจนผมเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนอย่างมากบางคนมาหาผมที่ร้านผมไม่รู้หรอกเขาเป็นใครแต่ผมให้ใจและให้เกียรติทุกคนถ้าคนนั้นมีเกียรติและให้เกียรติผมมาไม่ใช่บางคนแม่งพูดแบบโผงผางนู่นนี่นั่นโน่นแล้วโอเคผมอาจจะให้เกียรติคุณแค่ช่วงเวลาหนึ่งแต่สุดท้ายผมก็จะไม่ได้ให้ความเคารพคุณแบบที่ผมควรจะให้แต่ถ้าคนไหนให้เกียรติผมผมบอกได้เลยว่าผมให้เกียรติทุกคนแน่นอนแต่เรื่องการดูถูกคนผมเกลียดที่สุดเลยคือการดูถูกคนแล้วผมไม่เคยคิดดูถูกใครแต่เฉพาะเสี่ยแถคนเดียวต้องเรียกเขาเสี่ยแถแล้วนะเสี่ยแถคนเดียวเพราะเสี่ยแถมันเกินเยียวยาจริงๆเกินเยียวยาแบบไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนะครับ